สวัสดีเช้าวันเสาร์จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก พาเข้าป่าเลาะหาเห็ดนะจ้า ไปคนเดียวก็เฟี้ยวได้ ขี่มอไซค์ไปนะจ๊ะ นี่ อันหมู่เพิ่นคือพ้อดอกหนุ่มดอกแน่นแท้ เจ้าของคือพ้อแต่ดอกเฒ่าๆเด้น้อ เห็ดเผิ้งเข้าบ่จ้า อันนี้น่าจะเป็นเห็ด เห็ดเผิ้งทาม เห็ดเผิ้งคามเนาะจ้า เพราะว่าสีมันเปลี่ยน พอได้เก็บอยู่จ้า ไปคนเดียวอุปสรรคในการเก็บ เทิงฟ้าวเทิงถ่าย ต้องฟ้าวเด้จ้า เห็ดมันเกิดน้อย ฟ้าวเก็บฟ้าวไป นี่ ผักอันนี้ใครรู้บ้าง ผักอิหยังจ้าพี่น้องว่า แกงใส่เห็ดแซ่บเด้อจ้า ผักออบแอบบ่ เอิ้นคือกันบ่น้อแต่ละบ้าน นี่จ้าผลงานการแสดง เห็ดเผาะแหน่หน่อยหนึ่ง เห็ดเผิ้งแกงแซ่บ